เราจะมาดูนาที่ฉีดทันเดอร์ไปนะคะ อันนี้เลยเม็ดข้าวดีดข้าวเด้งดูนะคะนี่เป็นน้ำนมเลย ไม่สามารถขึ้นได้อีกแล้ว ดูนะคะย่อยแล้วค่ะย่อยแล้ว นี่อีกไหมเอ่ยนี่ค่ะนี่ค่ะดูเลยนี่เป็นน้ำนมเลย ไม่สามารถขึ้นได้แล้ว นี่ค่ะ ผลงานของทันเดอร์ค่ะ
แล้วค่ะ
ไป ถ่าย ไปถ่ายที่ ไปสิ
ร้านมาอีกที่นึงนะคะ
นี่ค่ะทันเดอร์ ย่อยสลายภายใน 10 วันค่ะลดการเกิดแก๊สไข่เน่าค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสนใจติดต่อได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ